หน่วยที่ 5 งานบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าสำนักงาน 5.2 งานบริการซ่อมเครื่องปรินเตอร์ หัวข้อเรื่อง 5.1.1 โครงสร้างของเครื่องปรินเตอร์ 5.1.2 หลักการทำงานของเครื่องปรินเตอร์ 5.1.3 การตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องของเครื่องปรินเตอร์ 5.1.4 การซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ สมรรถนะย่อย 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่องปรินเตอร์ได้ 2. ตรวจสอบและซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ได้ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่องปรินเตอร์ได้ 2. เลือกใช้งานเครื่องมือและอุปกรณ์ซ่อมเครื่องปรินเตอร์ได้ 3. ปฏิบัติเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ได้ 4. ตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องเครื่องปรินเตอร์ได้ 5. ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ได้ และ 6. มีคุณธรรมจริยธรรม และกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงาน มีความละเอียดรอบคอบ ปลอดภัย เป็นระเบียบ ตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เนื้อหาสาระการเรียนรู้ โยฮัน กูเตนเบิร์ก นักประดิษฐ์ชาวเยอรมัน มีชื่อเสียงจากการที่มีส่วนพัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์ในช่วงคริสตศตวรรษ 1450 ซึ่งรวมถึงตัวพิมพ์โลหะอัลลอย และหมึกพิมพ์ที่ใช้น้ำมันเป็นฐาน แม่พิมพ์สำหรับหล่อตัวพิมพ์ได้อย่างแม่นยำ และแท่นพิมพ์แบบกดแบบใหม่ ซึ่งพัฒนาจากเครื่องกดที่ใช้ในการทำไวน์ เป็นที่ยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งการพิมพ์ของโลก เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์เป็นอุปกรณ์ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ โดยผ่านพอร์ตขนาดที่มีขนาด 25 พิน เพื่อทำหน้าที่แสดงผลที่ได้จากการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้อยู่ในรูปของตัวอักษร หรือรูปภาพที่จะไปปรากฏอยู่บนกระดาษ เครื่องพิมพ์แบ่งออกเป็น 4 ประเภท เครื่องพิมพ์ dot matrix เครื่องพิมพ์ dot matrix นี้ใช้หลักการสร้างจุดลงบนกระดาษโดยตรง หัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์มีลักษณะเป็นหัวเข็ม เมื่อต้องการพิมพ์สิ่งใดลงบนกระดาษ หัวเข็มที่อยู่ในตำแหน่งที่ประกอบกันเป็นข้อมูลดังกล่าว จะยื่นล้ำหน้าหัวเข็มอื่น เพื่อไปกระแทกผ่านผ้าหมึกลงบนกระดาษ ก็จะทำให้เกิดจุดความคมชัดของข้อมูลบน ก็จะทำให้เกิดความคมชัดของข้อมูลบนกระดาษขึ้น อยู่กับจำนวนจุด ถ้าจำนวนจุดยิ่งมากขึ้น ข้อมูลที่พิมพ์ลงกระดาษก็ยิ่งคมชัดมากขึ้น เครื่องพิมพ์ dot matrix เหมาะสำหรับงานที่พิมพ์แบบฟอร์มที่ต้องการซ้อนแผ่นก๊อปปี้หลายๆชั้น เครื่องพิมพ์ชนิดนี้ใช้กระดาษต่อเนื่องในการพิมพ์ เครื่องพิมพ์ชนิดนี้จะยังคงมีใช้อยู่ตามองค์กรราชการ 2. เครื่องพิมพ์พ่นหมึก เครื่องพิมพ์พ่นหมึกสามารถพิมพ์ตัวอักษรที่มีรูปแบบและขนาดที่แตกต่างกันมากๆ รวมไปถึงพิมพ์งานกราฟิกที่ได้ผลลัพธ์คมชัดกว่าเครื่องพิมพ์ดอทแมทริกซ์ เทคโนโลยีที่เครื่องพิมพ์พ่นเป็นการพ่นหมึกหยดเล็กๆ ไปที่กระดาษ หยดหมึกจะมีขนาดเล็กมาก แต่ละจุดจะอยู่ในตำแหน่งที่เมื่อประกอบกันแล้วจะเป็นตัวอักษรหรือรูปภาพตามความต้องการ การพิมพ์แบบนี้จะพิมพ์ซ้อนแผ่นก๊อปปี้ไม่ได้ แต่มีความสามารถพิมพ์ได้รวดเร็ว และเสียงไม่ดัง มีหน่วยวัดความเร็วเป็นการพิมพ์เป็นหน้าต่อนาที ppm ความสามารถของเครื่องพิมพ์ประเภทนี้ถูกพัฒนามาให้มีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆ นั่นขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ต้องมีกระดาษที่ใช้พิมพ์เป็นปัจจัยด้วย เช่นกัน ณ ปัจจุบันความสามารถของเครื่องพิมพ์เน้นสูงสุดถึง 4,800 x 1,200 dpi 3. เครื่องพิมพ์เลเซอร์ เครื่องพิมพ์ชนิดนี้อาศัยเทคโนโลยีไฟฟ้าสถิต แบบเดียวกันกับเครื่องถ่ายเอกสารทั่วไป โดยลำแสงจากไดโอเลเซอร์จะฉายไปยังกระจกหมุน เพื่อสะท้อนไปยังลูกกลิ้งไวแสง ซึ่งจะปรับตามสัญญาณภาพหรือตัวอักษรที่ได้รับจากคอมพิวเตอร์ และกวาดตามแนวยาวของลูกกลิ้งอย่างรวดเร็ว สารเคลือบที่อยู่บนลูกกลิ้งจะไปทำปฏิกิริยากับแสง แล้วเปลี่ยนเป็นประจุไฟฟ้าสถิต ซึ่งทำให้ผงหมึกเกาะติดกับพื้นที่มีประจุ เมื่อกระดาษพิมพ์หมุนผ่านลูกกลิ้ง ความร้อนจะทำให้ผงหมึกหลอมละลาย ติดกับกระดาษได้ภาพหรือตัวอักษร เนื่องจากลำแสงเลเซอร์ได้ทำการควบคุมอย่างถูกต้อง ทำให้ความละเอียดของจุดภาพบนกระดาษสูงมาก งานพิมพ์จึงมีคุณภาพสูง ทำให้ได้ภาพและตัวอักษรที่คมชัดสวยงาม การพิมพ์ของเครื่องพิมพ์เลเซอร์เสียงจะไม่ดัง 4. พลอตเตอร์ พลอตเตอร์เป็นเครื่องพิมพ์ชนิดที่ใช้ปากกาในการเขียนข้อมูลต่างๆ ลงบนกระดาษที่ทำมาเฉพาะงาน เฉพาะสำหรับงานเกี่ยวกับการเขียนแบบทางวิศวกรรม และงานตกแต่งภายใน ใช้สำหรับวิศวกรรมและสถาปนิก พลอตเตอร์ทำงานโดยใช้วิธีเลื่อนกระดาษ โดยสามารถใช้ปากกาได้ 6-8 สี ความเร็วในการทำงานของพลอตเตอร์มีหน่วยวัดเป็นนิ้วต่อวินาที ซึ่งหมายถึงจำนวนนิ้วที่พลอตเตอร์สามารถเลื่อนปากกาไปบนกระดาษ 5.2.1 ส่วนประกอบของเครื่องปรินเตอร์ ส่วนประกอบหลักของเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์มีดังต่อไปนี้ 1. ช่องปรับขนาดกระดาษ เมื่อทำการบรรจุกระดาษให้เลื่อนส่วนนี้จนติดขอบกระดาษด้านซ้าย 2. ฝาครอบเพื่อบรรจุกระดาษในถาดใส่กระดาษด้านหลัง สามารถใส่กระดาษได้ครั้งละหลายแผ่น กระดาษจะถูกป้อนโดยอัตโนมัติทีละแผ่น 3. ฝาครอบด้านหน้า เพื่อเอากระดาษที่ติดออกมา และ 4 4. แถบตั้งค่าของกระดาษ เมื่อบรรจุกระดาษให้จับแถบออกมา แล้วเลื่อนไปยังซ้ายขวาให้ตรงขอบด้านซ้ายมือของกระดาษ 5. ปุ่ม Power ใช้สำหรับกดเพื่อเปิดปิดการทำงานของเครื่อง 6. ไฟแสดงสถานะระบุว่าเครื่องพิมพ์เปิดหรือปิด การทำงาน และแสดงสถานะการผิดปกติต่างๆของเครื่อง 7. ปุ่ม Resume และ Cancel กดปุ่มนี้เพื่อให้พิมพ์ต่อหลังได้แก้ไขปัญหาแล้ว เครื่องจะเตรียมการพิมพ์ต่อ และกดปุ่มนี้หากต้องการยกเลิกการพิมพ์ในระหว่างที่พิมพ์อยู่ 8. พอร์ต USB เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านช่องสัญญาณ USB 9. ช่องต่อสายไฟ เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์กับแหล่งจ่ายไฟโดยใช้สายไฟ 10. คันโยกล็อกหัวพิมพ์ ล็อกหัวพิมพ์กับแท่นวางหัวพิมพ์ 11. แท่นวางหัวพิมพ์สำหรับติดตั้งหัวพิมพ์ หลักการทำงานของเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ฉีดหมึก ทำงานโดยอาศัยน้ำหมึกพ่นลงไปบนกระดาษตรงจุดที่ต้องการ สามารถพิมพ์ตัวอักษรที่มีรูปแบบและขนาดที่แตกต่างกัน การพ่นหมึกหยดเล็กๆไปที่กระดาษ หยดหมึกจะมีขนาดเล็กมาก แต่ละจุดจะอยู่ในตำแหน่งที่เมื่อประกอบกันแล้วจะเป็นตัวอักษร หรือรูปภาพตามความต้องการ และสามารถเลือกใช้ได้ทั้งหมึกสีและขาวดำ หลักการทำงานของเครื่องพิมพ์เลเซอร์ เครื่องพิมพ์แบบนี้จะอาศัยการทำงานของแสงเลเซอร์ ฉายไปยังหลอดสร้างภาพที่รับการกระตุ้นของแสง แล้วฉีดผงหมึกเข้าไปยังบริเวณที่มีประจุอยู่ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับเครื่องถ่ายเอกสาร จากนั้นให้กระดาษวิ่งมารับผงหมึก แล้วผ่านความร้อนเพื่อให้ได้ภาพติดแน่น หลักการทำงานของเครื่องพิมพ์แบบจุด เครื่องพิมพ์ชนิดนี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนจุดของเครื่อง เพราะผลที่ได้รับจากการพิมพ์จะมีลักษณะเป็นจุด เครื่องพิมพ์ชนิดนี้เหมาะสำหรับงานพิมพ์ที่ไม่ต้องการความละเอียดมาก เครื่องพิมพ์แบบจุดนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบกระทบ หรือเวลาพิมพ์หัวหมึกจะกระทบกับผ้าหมึก การตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องของเครื่องปรินเตอร์ 1. เครื่องปรินเตอร์เปิดไม่ติดไฟไม่เข้า วิธีตรวจสอบ 1. ตรวจสอบสายไฟเครื่องปรินเตอร์ หากชำรุดให้ทำการซ่อมหรือเปลี่ยนสายไฟใหม่ 2. ตรวจสอบตัวอะแดปเตอร์ของเครื่องปรินเตอร์ หากเสียควรเปลี่ยนให้ตรงกับรุ่นที่ใช้งาน 2. อาการเครื่องปรินเตอร์ไฟกระพริบ error วิธีตรวจสอบ ให้ดำเนินการกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ 10 นาที เครื่องปรินเตอร์จะสามารถทำงานได้ตามปกติ 2. ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ 3. อาการเครื่องปริ้นสีไม่ออกหรือออกไม่ครบสี วิธีตรวจสอบ 1. ให้ดำเนินการ print test หรือวิธีเคลียร์หัวหมึก โดยการกดปุ่มโหมดเครื่องมือ ปุ่มฟังก์ชัน 2 หรือฟังก์ชัน 10 แล้วกดปุ่ม Start เพื่อเป็นการเคลียร์หัวหมึกตามคู่มือเครื่องปรินเตอร์ 2. ตรวจสอบตลับหมึกสี หากชำรุดหรือแห้ง ให้ทำการตรวจซ่อม โดยการแช่ตลับหมึกกับน้ำอุ่น 4. อาการเครื่องปรินเตอร์ กระดาษติดในเครื่อง วิธีตรวจสอบ ให้ดำเนินการถอดกระดาษออก แล้วนำกระดาษที่ติดในตัวเครื่องออก เพื่อยกฝาเครื่อง เพื่อนำกระดาษออกอย่างระมัดระวัง 2. ตรวจสอบลูกกลิ้งหรือยางดูดกระดาษหากชำรุดให้ดำเนินการเปลี่ยนตามรุ่นที่ใช้งาน บำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ 1. วางเครื่องให้ถูกที่ ที่ถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ควรมองข้ามการเลือกวางในจุดที่สะดวกต่อการใช้งาน เช่น วางบน CPU วางในที่ฝุ่นเยอะ หรือวางในที่ร้อนเกินไป อาจจะทำให้เครื่องปรินเตอร์เสียได้ 2. อย่ากระชากกระดาษที่ติดในเครื่อง สาเหตุหลักที่เครื่องปริ้นเสียบ่อย จนไม่สามารถปริ้นกระดาษออกมาได้ เป็นเพราะกระดาษติดภายในเครื่อง ผู้ใช้งานต้องมองในช่องที่เลื่อนกระดาษ ไม่ควรกระชากแรงจนเกินไป เพราะจะทำให้ลูกกลิ้งที่คอยเลื่อนกระดาษเกิดความเสียหายหรือบางกรณี กระดาษที่ชิ้นเล็กๆ แล้วเข้าไปติดยากเกินที่จะเอาออก ให้ลองทำตามวิธีแก้ไขจากสมุดคู่มือ จะช่วยให้สามารถหยิบออกและแก้ปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้น 3. อย่าไม่ได้พิมพ์นานเกินไป ในช่วงแรกที่ซื้อเครื่องปรินเตอร์มาหลายคนก็ใช้งานอย่างเต็มที่ แต่หากช่วงไหนไม่ได้ใช้งานก็จะเปลี่ยนทิ้งไว้เป็นระยะนาน ซึ่งจริงๆแล้วควรจะต้องมีการใช้งานปรินเตอร์บ้าง เช่น สั่งพิมพ์งาน ปริ้นสี เพื่อให้หมึกและกลไกข้างในเกิดการทำงาน หากทิ้งไว้ 2-3 เดือน อาจทำให้หัวจ่ายหมึกเกิดการอุดตัน ส่งผลให้เครื่องชำรุดได้ 4. เช็คหัวหมึกตามระยะเวลาการใช้งาน หากสั่งพิมพ์กระดาษออกมาแล้วเส้นขาด ตัวอักษรออกมาไม่ครบหรือสีมีความเพี้ยน นั่นแปลว่าหัวหมึกกำลังมีปัญหา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในปัญหาปรินเตอร์เสีย แต่สามารถเช็คหัวพิมพ์จากระบบซอฟต์แวร์ในตัวปรินเตอร์ เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ โดยสั่งการไปที่ Clean หัวพิมพ์จะช่วยทำให้การพิมพ์กลับมาทำงานปกติ 5. เลือกใช้กระดาษให้ถูกประเภท การพิมพ์มีกระดาษให้เลือกหลายประเภท และเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะจะช่วยถนอมการใช้งานของเครื่องปรินเตอร์ได้ หากใช้กระดาษที่มีคุณภาพหรือผิดประเภท จนทำให้การทำงานของเครื่องปรินเตอร์เกิดความผิดปกติ และอาจเสียหายได้ 6. ปิดเครื่องตามขั้นตอน การใช้งานของเครื่องปรินเตอร์ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมีปุ่มกดสั่งการใช้งานครบ โดยผู้ใช้สามารถสั่งเปิดปิดสั่งพิมพ์ หรือแก้ปัญหาตัวเครื่องได้ทันที แต่เมื่อใช้อุปกรณ์เสร็จไม่ควรเลือกปิดปรินเตอร์ด้วยการถอดปลั๊กออกโดยตรง นั่นอาจส่งผลเสียต่อการทำงานของปรินเตอร์ 7. ใช้หมึกแท็กคุณภาพเยี่ยม เครื่องปรินเตอร์ที่ดี มีคุณภาพ ต้องให้ความสำคัญกับหมึกพิมพ์ เพราะจะช่วยยืดอายุการใช้งาน และช่วยให้งานปริ้นคุณภาพ 8. เตรียมหมึกสำรองไว้เสมอ หากปล่อยให้หมึกหมดก็ย่อมทำให้ไม่มีน้ำหมึกไปเลี้ยงหัวพิมพ์ และส่งผลให้หัวพิมพ์ไม่สามารถดึงหมึกออกมาได้ หากหมึกใกล้จะหมดควรเติมหรือเตรียมหมึกสำรองเอาไว้ จะช่วยสามารถยืดอายุการใช้งานเครื่องปรินเตอร์ได้ยาวนานมากขึ้น